หน่วยยังไงเตี้ยดกใหญ่ หลายต้นเลยจ้า ตามมาตะกล้อง วู้ยเบิง รุ่นจู่ดินนะคะ รุ่นจู่ดินเลยค่ะ
อันนิ้วบ่เอาจ้ะ
ป่าเชาซอยที ทองม้วนมะพร้าวสด
ทองม้วนสดมะพร้าวอ่อนค่ะ
อ๋อทองม้วนสด พี่น้องมะละกอสดๆจากต้นจ้าบักฮงพันเตี้ยหน่วยยังไงเตี้ยดกใหญ่ หลายต้นเลยจ้า ตามมาตะกล้อง วู้ยเบิง รุ่นจู่ดินนะคะ รุ่นจู่ดินเลยค่ะ งามแห้งงามหลายมีหลายต้นแห้ง วู้ พี่อัด มันไม่น่าจะของ พี่อัด หน้าวัดถ้ำผาน้ำทิพย์อำเภอหนองพอกจังหวัดร้อยเอ็ดค่ะ นะคะ โอ้นี่นี่เอิงมีว่าบางอัน ก็จะมองเห็นเจดีย์ด้านบนซุ่มเดี๋ยวเดี๋ยวตำซุ่มเดี๋ยวเขาจะเอาเบิ้ง เรายังไม่ได้เข้าในพื้นที่วัดนะคะ ก็ใส่สมหูได้ โอเค นั่นแหละเจดีย์ชัยมงคลค่ะ พุ่นพี่น้องบักฮุงหลายหลายสองข้างทาง
มุดหาของมุดเข้ามา
ว้าตกใจ เอาเผ็ดเปรี้ยวเนาะครับเนาะเอาแซ่บป่ะครับ
แซ่บค่ะ
เอาแซ่บเนาะ
เอาแซ่บอยู่ แต่ว่าบ่มีผู้ใดให้แซ่บ
ว้าย เอาแซ่บอยู่แต่มามีผู้ใดให้แซ่บแรง
ไปว่าเป็นแล้วจ้าง
พ่อข้าแซ่บมา
โอ้ยแซ่บ
ปึ๊ดเกือบตามมาทันแล้วอัน
มุกนี่แม่คือปวดพ่อ
อ๋อ เราจะซื้อกันไม่ได้นะมุกนี้ เลิศสุด
ไปบ่เป็นเลยไป
คอหมูหั่น หั่นหั่นหั่นหรือซอยซอยทีที
ดูสเต็ปการซอยนะครับดูสเต็ปการซอย
อ่าดูสเต็ปการการซอยของป๋าเจ้า แล้วก็สเต็ปการคนของเมียป๋าเจ้า โอ้ กระสมพ่ออยู่กันได้นะลูกสาม อย่าไป <laughs> ทองม้วนมะพร้าวสด
ทองม้วนสดมะพร้าวอ่อนค่ะ
อ๋อทองม้วนสด
ทองม้วนมะพร้าวสด
ทอง ทองม้วนสดมะพร้าวอ่อน กล่องละยี่สิบบาทศูนย์แปดศูนย์หนึ่งหกแปดสามศูนย์สองสี่
อย่าลืมมาอุดหนุนนะคะ ที่ตลาดนัดหนองพอกค่ะ
เจอัญชลี เพิ่นก็ไปหลายนัดละพี่น้อง
ค่ะ
สำหรับท่านใดที่แบบอยากทำโรงทานอยากทำอะไรก็ ติดต่อได้นะ คือมันอร่อยมาก เนี่ย กล่องหนึ่งห้าชิ้น
ค่ะ
ยี่สิบ
แต่มันอร่อยจริงๆนะ
เผือกก็มีนะ
เผือกหอมค่ะ
บอแสบบอรีวิว